Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่ะโอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วินนี่ครับ
เน่ <laughs> อ่ะวันนี้กลับมาร่วมงานกับดรแอลลี่เนาะเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีใจแล้วก็คิดถึงครับ รอบที่แล้วมาคู่กับสตางค์รอบนี้มาคนเดียว
คนเดียว
ก็
เหงานิดนึงไหมเหงานิดนึงไหม
ดีใจครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
เออ โอ้ก็ยังมีแฟนๆเนาะมาแบบ
ครับ
ได้เจอกัน
ก็อยากเจอด้วยเพราะว่าห่างหายกับการเจอแฟนๆไปสักพักเลย เพราะว่าติดถ่ายอยู่ ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเจอแฟน
ยังไงวันนี้กลับมาเติมเลยไหมมาเติมแฟนๆหรือแฟนๆเติมวินนี่
ๆใช่ครับ น่าจะผมเติมแฟนๆนี่แหละครับ
อ๋อเหรอเออเดี๋ยวก็มี
เพราะว่าออกกองคือหนักหน่วง
อืม
มากๆผมดำขึ้นด้วยเนี่ยเพราะว่าแดดช้ำ
มาก ใช่ไหม
ดำขึ้นดำขึ้น
เออ
แดดช้ำแบบว่า
อ่าอ่า
ทากันแดดแล้วก็ไม่อยู่อะไรเงี้ยสงสัยต้องได้ดร.แอลลี่
อ่า
นี่
นะครับ
โอ้โห
สงสัยต้องได้ตัวช่วยที่ดีดร.แอลลี่ครับผม
เออ เนาะไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้อีกแล้ว
ครับ
เนาะโอเคงั้นฝากดรแอลลี่กับแฟนๆแล้วกันหน่อยลูก
ครับผมงั้นฝากดร.แอลลี่ไว้
อืม
ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆด้วยนะครับผมก็ไม่ว่าจะกันแดดหรืออะไรนะครับ
อืม
ก็ ดีแน่นอน
อืม
เชื่อว่าผมจะขอเอาไปใช้ส่วนตัวแหละ เพราะว่าอยู่ที่กองก็อย่างที่บอกว่าแดดแรงสงสัยต้อง
เออ
ใช้ดร.แอลลี่
เออ
ช่วยกันหน่อย
เออแล้วเผื่อรอบหน้าวินนี่สตางค์ก็มาเจอแฟนอีกเนาะ
มาอีก
เออ
ยินดีครับมาอีกแน่นอนครับ
เออ
อ่ะการได้เติมแฟนๆมันเป็นยังไงมัน fulfill ยังไงบ้างวันนี้
ก็ พูดว่าไงดีเราก็ เหมือนมาชาร์จพลังแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกเราออกกองเราก็ ใช้พลังงานเยอะใช้ energy เยอะแต่ว่าพอได้มาเจอแฟนๆก็เหมือนเราได้มาอัปเด
เออ อืมอืม
ต ข่าวสารต่างๆ อัปเดตชีวิต
เออ
ต่อกันละกันว่าแบบว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้พลังกลับไปทำงานต่อ
อืม เนาะอ่ะรายงานช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เออ
เห็นบอกออกกอง
แป๊บนึงนี่
เออ
ออกกองก็อย่างที่บอกครับว่าถ่ายอย่างเดียวเลย ก็อยากให้ติดตามจริงเพราะว่าทุกคนทุกฝ่ายเต็มที่มากๆผมก็เต็มที่มากๆครับ ก็อยากให้เป็นอีกผลงานหนึ่งที่เป็นผลงานที่ดี แล้วก็เป็นผลงานที่แฟนๆชอบครับผม
อืมผมเจอเจ้าชายบนชายหาด
ครับ
คือชื่อเรื่องมันคือผมละทีเนี้ย
ครับ
เป็นยังไงบ้าง ความแบบว่าบทบาทอะไรเงี้ย
บทบาท
อืมบทบาทของผม
ก็ของผมก็คือจริงๆไม่ไกลตัวมากครับก็ใกล้ตัว
ครับ อืม
เพราะว่าเขามันมีหลายๆอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันคล้ายคลึงกับตัวผมอยู่
เหรออืม
สำหรับตัวลาวา
อืม
ครับผมก็ดีครับเป็นไปด้วยดี แล้วก็รู้สึก พอถ่ายไปหลายๆคิวก็รู้สึกว่าเราเจอตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอันไหนบ้างที่วินนี่รู้สึกว่ามันคล้ายเราอะ
ก็ เซอร์ๆไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
ลุยๆหน่อยแบบว่า
อืม
ง่ายๆไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจภาพลักษณ์อะไรมากมั้งไม่รู้เหมือนกันเป็นมีความเป็นตัวเองสูงไม่สนใจแล้วกันว่าคนอื่นจะพูดไงแล้วก็
อ่า อืม
เซอร์ลุยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมแต่ตัวละครนี้เขาถูกส่งไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาแบบไอ้นี่นะ เขาเซอร์เกิน
อืม
อืมแล้ววินเนี่ย
ก็ครับก็เซอร์อยู่ครับ
เออมีโอกาสถูกส่งไปเหมือนกัน
ก็มีอาจจะมีครับ
เออแต่ว่าตอนนี้ก็คือเจอตัวละครแหละ
เจอตัวละครครับเจอ
อืม
เริ่ม
พอเจอแล้วมันทำงานง่ายขึ้นไหมคะ
ง่ายครับก็เหมือนเราเข้าใจมากขึ้นเข้าใจถึง ตัวละครมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราได้พบอะไรใหม่ๆในตัวเราไหมกับการทำงานเรื่องเนี้ย
ตอนนี้เหรอ
อืม
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ผม ทุ่มเทมากๆแล้วก็มัน ได้พบอะไรเหรอ ตอนนี้ยังไม่ได้พบอะไรขนาดนั้นเรียกได้ว่าแบบใช้คำว่าพบตัวละครดีกว่าแต่ว่าส่วนตัวเราก็
อืม
ตั้งใจมากๆแล้วก็ทุ่มเทมากๆอะไรเงี้ยครับ
วันก่อนสตามเขามีบ่นนะโอ้โหไม่เคยถ่ายแบบว่าหนักหน่วงขนาดนี้มาก่อน
อืม
ก็หนักหน่วงหนักหน่วง
ยังไง บ่นด้วยไหม
ก็นิดหน่อย มีนิดหน่อยครับแต่ว่า
อืม
ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้แฟนๆได้แบบรับชมอะไรเงี้ยครับ
อ่า อย่างเรื่อง location เป็นไงบ้างพอได้ไปถ่ายแบบทะเลด้วยอะไรด้วยแดดร้อน
แดดร้อน ร้อนมาก
อืมอืม
แล้วก็ถ่ายแบบว่าคือเวลามันจำกัดมันก็เลยค่อนข้างแบบ ต้องเร็วต้องอะไรนิดนึงเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ความท้าทายเรื่องนี้มันคืออะไร
เออ
ความท้าทายเหรอ คือมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นแบบเราไปถ่ายตรงซีนถนนซีนหมู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีรถมีอะไรที่แบบว่ามันเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือเหมือนต้องมีสติแล้วก็แบบว่าต้อง สื่อสารกันเยอะๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
การทำงานกับพี่โจอะพี่โจเขาค่อนข้างละเอียดเนาะ
ใช่ครับ แต่พี่ โจละเอียดแล้วก็
อืม
ผมทำงานกับพี่โจแล้วผมสบายใจมากเพราะว่าพี่โจเหมือนเขาต้องการอะไรเขาจะบอกแล้วก็เหมือนเขาจะมาเล่นให้ดูว่าเขาอยากได้ way ประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีแบบว่า
อืม
improvise นอกจากบทเยอะอยู่เหมือนพี่โจเขาคิดอะไรออกตอนนั้นเขาก็จะใส่มาให้ลองดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันมี feel แอบเกรงก่อนไหม
แล้วเรามี
เออ
ว่าแบบว่าต้องไม่เกรงเลย
ไม่ครับ
ไม่
เหรอ
ไม่เองผมสบายครับ
ปล่อยใจจอยเลยใช่ไหมถ้ารู้ว่าจะทำงานกับพี่โจ
จอยๆครับ ครับ
เป็นครั้งแรกด้วยปะ
อืม
ครั้งแรกครับครั้งแรก
โอ้ ก่อนหน้านี้ดูงานพี่โจแล้วว่าแบบเป็นไงสำหรับเรา
ก็ดีใจแล้วกันที่ได้มาร่วมงานกับพี่โจครับผม
อืม
วันก่อนสตางค์เขาก็พูดเอาไว้ว่าแบบเนี่ยเราสองคนอ่ะด้วยความที่เคยเล่นด้วยกันมาหลายหลายเรื่องแล้วเนาะ
อืม
พอเรื่องนี้แบบอ่ะเขาแบบสบายใจเลยเล่นกับคุณยังไงบ้างครับ
ก็สบายใจเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วก็รู้ใจอยู่แล้วแล้วก็
อืม
มาเล่นเรื่องนี้ก็ ทุกคนก็ผมสองคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือจะทำออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คุยกันเยอะมากขึ้นไหมในการทำงานด้วย
ก็คุยปกติครับ
อืม
คุยเยอะไม่ปกติ
คุย
ยังไง
ค่อนข้างไปทางเยอะเป็นปกติ
อื
อ๋อ
ม
แต่มันก็จะมีด้วยความที่กองอยู่กองมัน เหมือนมันเหนื่อยมันก็จะต้องมีเวลาที่แบบว่าเรางีบไปนอนผมอาจจะชอบแยกไปนอน
อ่ะ
<laughs> เพราะว่าผม
อ่า
energy ต้องเก็บ energy อะไรเงี้ยครับต้องใช้พลังหน่อย
อ่า
อืม
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
เออ
ดีครับทุกคนน่ารักครับก็ ทำงานกันแบบว่าตั้งใจครับแล้วก็
อยากเผาขนใครไหม
เอออยากเผาใคร
ตอนนี้ไม่มีเลยอ่ะเพราะมันเพิ่งคิว 12ไง
หรอทุกคนมันเด็กดีเรียบร้อย
เพราะมันเพิ่งคิว12ไง
อ๋อ
แต่ว่าพี่พี่ทีมงานที่กองก็น่ารักแล้วก็เพื่อนไม่ว่าจะเป็น สตางค์หรือว่านีโอมินแล้วก็พี่ม่อนแล้วก็ริวก็คุยสนุกกันทุกคนก็น่ารักมากๆครับผม
อืม
อืม
ดีใจที่ได้ เล่นเรื่องเดียวกัน
อืมอืมหรือแบบเพราะว่าเราอ่อมแดดนิดนึงอะเนาะพอช่วงพักทุกคนก็จะอ่อม
ก็นิดนึงนิดนึง อ่อมทุกคนช่วงพักมันจะอ่อมหน่อยๆเพราะว่าแดดมันร้อนมากอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ครับ
อืม
เหมือนพอคัดปุ๊บทุกคนหามุมเลยปะ
ไม่มันก็ไม่ขนาดนั้นคือแบบก็ปกติแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบไม่ไหวแล้วแบบว่าก็คือผมคนอื่นอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพอคัดปุ๊บผมขอเข้าไปงีบก่อน
อ่า
เออ
เออ
ขอไปนั่งก่อนเพราะว่าไม่ไหวมันแบบแดดมันแรงเลยครับ
อืมแต่ก็สนุกเป็นการถ่ายทำที่ไม่เคยเจอว่าแบบเนี้ยแนวเนี้ย
ก็ เรียกว่าคือมันก็จากประสบการณ์ที่เราถ่ายมามันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเหมือน เราทุ่มเทแล้วเราก็ตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยก็คือไม่ว่าจะแดดหรือว่าอะไรคือผมก็แบบว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
อาจจะด้วยความที่แบบเราเป็นแบบตัวหลักเรื่องแรกกันทั้งคู่เนาะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเราก็จะค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่ครับ
นิดนึง
concern นิดนึง
เออนิดนึง
ครับผมอยากให้มันออกมาดี
อืมอืม
มันกดดันไหมพอแบบมันคือขึ้นแบบครั้งแรกอะไรเงี้ย
ก็ผมไม่กดดันนะผมเฉยๆเพราะผมก็ ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นพอ
อืม
ครับผม
มีโกให้ตัวเองไหมวันนี้ กับผลงานชิ้นเนี้ย
เออ
ก็อยากให้มัน
เราได้ตั้งไว้ไหมว่าแบบไหนดี
เป็นผลงานในใจของ หลายๆคนอยากให้แบบว่า
อยากให้แฟนๆดูแล้วชอบอย่างเงี้ยเนาะ
คนที่ยังไม่มา ใช่อยากให้คนที่เป็นแฟนๆของแบบวินนี่สตางค์อยู่แล้วเขาดูแล้วเขารู้สึกสนุกดูแล้วมีความสุขแล้วก็อยากให้คนที่ยังไม่รู้จักเราเข้ามารู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาโอกาสดีเลยนี่ขายเคมีวินนี่สตางค์ให้พี่หน่อย
เออ ขายเออขายซะหน่อย
ครับก็ฝากด้วยนะครับThatSummer นะครับ ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดก็เป็น
เออ
เด็กที่
อืม
คนที่ จะพูดว่าไงดีคนที่เกเรแล้วกันมาเจอกับเจ้าชายแล้วเขาจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงก็ฝากติดตามครับ
อืม
อ่าแล้วถ้าเขามาชิมเคมีแบบวินนี่สตางค์เนี่ยเขาจะเจออะไรอ่ะ
เออ เออเออ เออ
ก็อาจจะเจอความต่างที่มัน
เออ
ไม่รู้จะเข้ากันไหมแต่สุดท้ายมันเข้ากัน
อ๋
เออความ
ครับผม
อ
ต่างที่ลงตัวเงี้ยเนาะ
ครับผม
อืมเอ้าแต่รอบที่แล้วแล้วเขาพูดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะเขาบอกว่า
อืม
love scene ที่เห็นเห็น กันในแบบ trailer เนี่ยแค่น้ำจิ้ม
trailer แค่น้ำจิ้มเออ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่พูดไม่พูดแล้วกันอยากให้ดูเองไม่พูดเลย
ไม่พูดหรอ หรอ
รอให้ไปดูเองแต่มันก็
แล้ว สตางค์เขาพูดไปเยอะเลย
เอางั้นก็ตามนั้นแหละครับ
แล้วสำหรับอย่างสำหรับวินนี่ main course สำหรับเราเป็นไงเขาบอกว่าเขาเพิ่งถ่าย main course มา
Main course
ใช่คุณถ่าย
คือเอาเป็นว่า love scene เรื่องนี้มันก็จะพูดว่า
main course กับเขาแล้วเป็นไง
พี่โจอะเนาะ
ไงดี เออก็พี่โจอ่ะ
ความพี่โจ
<laughs> มันก็เต็มที่แน่นอนครับผมแล้วก็จะ
อ่า
มีอะไรที่แบบแฟนๆคาดไม่ถึง
เออ
ไหนๆก็ไหนอ่ะพูดเรื่องย้อนลงไปนิดนึงคอน LOL ที่ผ่านมาเนาะเป็นไงบ้าง
ก็คอน LOL ก็ เต็มที่ครับ ก็ดีใจที่แบบว่า ทำออกมาได้ไม่รู้ผมทำเต็มที่มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ขึ้น stage กับ เพื่อนผมก็สตางค์ครับผม
อืม ก็เห็นว่าแบบหลายๆคนพูดถึงนะแบบ stage คู่ของเราสองคนเพลงอกหัก
อืม
ถึงทุกคนจะ เลือกชื่อผิด <laughs> เพลงผิดแต่เออแต่เข้ามาถึงเราสองคนแน่ๆ
แล้วพี่
อืมก็
ไงครับ
เตรียมตัวกันมาทำกันบ้านกันมา
แรป 16 บาร์ของเรา
ทำกันบ้านกันมาเยอะครับแล้วก็ทำเต็มที่
อืม
ก็ดีใจที่แฟนๆชอบ
อืมเพราะว่าแบบสตางค์เขาขายไว้ว่าแบบเนี่ยวินนี่แบบแต่งแรปเองแบบรอบนี้แบบเยอะกว่าทุกครั้งที่เคยแต่งมาเป็นไงบ้าง
เยอะเยอะเยอะ ก็ ผมสบายอยู่แล้ว
เออเราชิวๆเนาะ
ผมชิวๆอยู่แล้วอ่ะเออผม
เออเรื่องเนาะ
ก็ไม่ได้อะไรก็ชิวๆ
เออ
ครั้งนี้
ทำได้
มันตื่นเต้นกว่าแบบทุกปีที่ผ่านมาไหมสำหรับ
นี่ปกติ
ไม่เหรอ
ผมสำหรับผมผมไม่ตื่นเต้นเพราะผมแบบ ผมพอหมายถึงว่าไม่ว่าจะ ยังไงผมก็จะทำสิ่ง
ได้ทำอะไรก็เต็มที่อะเนาะ
ผมก็จะทำเต็มที่อยู่แล้ว
เออ
อืมเพราะเรารู้สึกว่าเราพร้อมกับการขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเนาะแต่
ครับ
เออเหมือนเราใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กดดันตัวเอง
ไม่ค่อยอะครับ
อืม
เพราะมันเคยเออ
ผมเป็นคน ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้วางแผนอะไรเยอะผม
อ่า
เน้นแบบว่าเจอหน้างานมากกว่า
ปล่อยใจจอยๆ feel ๆเลยเนาะเออ
ไปใจจอยๆครับ
เพราะว่าเราอ่ะโชว์เต้นใน part เต้นแบบน่ารักน่ารักอะไร
อืม
อะไรเงี้ยเราเหมือนมีความว่าแบบเหมือนโดนบังคับมาเหมือนกันเนาะ
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันมันก็
<laughs> น่ารักแบบแต่เราก็เต็มที่นะเออแต่เราก็แบบ
นิดนึงนิดนึงแต่ก็เต็มที่ครับ
เออ
ใช่ ก็สนุกดีครับจอย
เออ
ชอบมากขึ้นกว่าการแรปไหมเต้น
เออ
ๆไม่ครับ
ก็ยังไม่สนิทกับร่างกายหรอก
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แต่เราได้เต้นตลอดเลยนะ2 ปีที่ผ่านมา
แต่คือเออเดี๋ยวมันก็เออมันก็ใช้งานได้แล้วกันแต่ว่าแบบว่าก็ไม่ได้แบบว่าสนิทขนาดนั้น
อืม
จะให้ไปจะให้เต้นแบบโอ้โหบอยแบนด์ก็ไม่ใช่ทางสักเท่าไหร่
อ่า
ครับผม
จุดแข็งของเราคือการแต่งเพลงมาเพราะว่าเหมือนพี่ๆน้องๆในค่ายก็จะบอกว่า
ทุกคน ทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้
จะนึกถึงวินนี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเราตัวเราล่ะคะ
ให้คนอื่นบอกเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าจุดแข็งของผมคืออะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือน
ให้คนอื่นบอกดีกว่า
เออมันเหมือนกลายเป็นธรรมเนียมว่าอ่ะสมมติจะหยิบเพลงนี้มาร้องเนี่ยต้องมีวินนี่เนี่ยแต่งเพลงแต่งแรปเองขึ้นมาเพิ่ม
หรอ ผมว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะ
หรอ
อืม
แต่แล้วมันไม่ใช่แค่เราแต่งของตัวเองร้องด้วยเรายังเคยไปแต่งให้แบบน้องๆให้เพื่อนๆในค่ายด้วยอืม
อืม อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แปลว่าเรานี่แหละจุดแข็งแล้ว
เอาเหรอ
อันนี้คือจุดไฮไลท์
อ๋อเหรอ
เออ
ก็
ว่าถือว่าแบบทุกคนพูดถึงอะไรอย่างงี้ไง
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ แต่ผมก็แต่งให้มีก็แต่งเพลงของผมกับสตางค์แล้วโฟร์ก็จะโทรมาให้ช่วยแต่งให้ช่วยแต่ง
เออ
อ่า
อยู่ครับผมก็ชิวๆจอยๆก็แต่งไป
เออ แล้วก็
คือเวลาเราได้แบบรับอะไรอย่างนี้มากขึ้นเราก็แบบพร้อม ทุ่มให้เลยทำให้เลย
ก็ทำให้ผมสบายๆอยู่แล้วใคร
อืม
น้องอยากให้น้องหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าอะไรอยากให้ช่วยผมก็ได้เสมอชิล
มันมีวิธีการทำงานใน part นี้ของวินนี่ไหมว่าเอ้ยทำยังไงหรอ
ไม่มีพี่ ผมตาม feel เลยผมฟัง beat แล้วผมก็เขียนออกมา แบบที่ผมอยากเขียนอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า อ่าสมมติแต่งเพลงให้ดรแอลลี่
ก็ได้ไม่แต่เพลงไม่ได้แต่ว่า
อ๋อแต่งแรปแต่งแรปอ่ะแต่งแรป
แต่งแรปแบบ
ก็ ไม่รู้ไม่น่าได้
เร็วไป
เร็วไปเร็วไป
อ๋อเร็วไปเร็วไป
ต้องมี process ในการเตรียมงาน
อาจจะต้องแบบเอามี reference นิดนึงหรือแบบอะไรอย่างงี้นิดนึงใช่ไหมอืม
อืมใช่
ในอนาคตมันจะมีโอกาสเห็นภาพแบบวินนี่ใน
ครับผม
part ของแบบการเป็นศิลปินตรงนี้ไหม
เฮ้ยผมก็อยากแบบว่ามี ผมก็อยากร้องเพลงแบบว่า
อ่า
ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เรียนอยู่ก็ต้องก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับแต่ก็หวังว่าจะมี
อ่า
เออ
อยากจะแบบว่ามีไม่ว่าจะเป็นก็เนี่ย That Summer ก็มีเพลงอยู่แล้วก็รอติดตามกันแล้วกันครับว่าจะเจออะไรบ้าง
เพราะ skill การร้องเพลงวินนี่ก็จริงๆอ่ะมันดีขึ้นมาเรื่อยๆนะจากแบบแรกๆใช่ไหมจากที่แบบเพื่อนๆทุกคนตื่นเต้น
ก็ดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นแต่ผมไม่ค่อย มั่นใจเท่าไหร่เออแต่ว่ามันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราชอบตัวเองในวันนี้ยังไงบ้างคะ
เออ
วันนี้เหรอ
ชอบตัวเองในวันนี้
ในปัจจุบันเนี่ยจาก
เออในการ
ปัจจุบันเหรอ
วันแรกๆจนถึงวันเนี้ย
ทำงานในอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ก็ผมก็ ชอบที่แบบเออผมทุ่มเทมากขึ้นแล้วกันผมแบบว่าไม่ได้งองแงหรือว่า แบบว่าแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนแล้วกันแล้วก็มีความแบบว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำตอนเนี้ยคืออะไรแล้วแบบรู้เป้าหมายมันมากขึ้นแบบนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อืม
ก็เป้าหมายชัดขึ้นแล้วกัน
อย่างนี้มีโก
อ่าอ่าอ่า
อ่า อ่างั้นถามเป้าหมายคืออะไรครับตอนเนี้ย
ก็ ตอนนี้เหรอ
อืม
ก็เป็น คนที่ มีงานทำงานทุกวันแล้วกัน มีความสุขในทุกๆวัน
อืม
ก็คือชัดแล้วว่างานของเราคืองานในวงการบันเทิงนี่คือการเป็นนักแสดงเป็นศิลปิน
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้มีแฟนๆมารักเรามากขึ้นมารู้จักเรามากขึ้น
การเป็นต่าง
มันมีบทบาทที่เราอยากคว้าเอาไว้ไหมอยากลองไหน
มีอะไรที่เราอยากทำอยากลองไหม
หมูยังคิดไม่ออกเลยอ่ะพี่ก็ทำตรงนี้ไปก่อนทำให้เต็มที่
ๆทำตรงนี้ก่อนเออ
อืมอืม
ใช่ครับ
แค่ถ่าย That Summer ก็เอาเรื่องแล้วเนาะ
เนาะเออ
ครับ
เออ
เมื่อกี้เห็นพูดถึงพี่ออฟเป็นไงได้มีโอกาสได้คุยกับเขาไหมว่า
ของพี่ออฟ
เราเหมือนกันนะ
ไม่ เจอพี่ออฟผมเจอล่าสุด
อ่า
ตอนไปถ่าย ตอนถ่ายแหละว่าผมก็จำไม่ได้อะแต่ว่าผมชอบผมแบบว่าพี่ออฟนี่คือถ้ารุ่นพี่ในตึกนี่คือผมมองพี่ออฟเป็น
อ่า เหรอ
ไอดอลเลยอื
ไอดอลเลย
โอ้
ม
เพราะว่าแบบว่าพี่ฮอปเท่แล้วก็แบบว่าผมก็ชอบพวกแฟชั่นอะไรอย่างงี้ก็อยากมีโอกาส
อ่า
แบบว่าดู
ลอง
พี่ฮอปแล้วอยากเดินดูพี่ฮอปแล้วอยากเดินตามรอย
ดูสายนั้นดูงี้เนาะ เออ
อ๋อ
เออ
พี่ออฟน่ารักพี่ออฟน่ารักก็มีโอกาสได้คุยกันบ่อยๆครับผม
ทายาทคนนี้
อืม เขาเป็นแบบที่คนเออ
นอกจากด้านแฟชั่นแล้วอ่ะเขาเป็นแบบอย่างให้เราในด้านไหนบ้าง
เออ ผมอ่านในด้าน
อืม
เป็นแบบอย่างในด้านแฟชั่นละกัน
อ่าแฟชั่น
ครับผม ใช่ผมชอบพี่ออฟแต่งตัวแล้วก็เวลาพี่ออฟถ่ายแบบนี้คือผมรู้สึกแบบ มันน่าติดตาม
อ่า
เออนะตอนนี้ เรามีลูก
ทายาทของเราบ้าง
หนึ่งทายาทของเราจริงๆของเราสำรวย
สำรวยเหรอ ก็ดีใจครับที่ลูกของเรา
เออ
ตัวแทนของวินนี่กับสตางค์
อืม
อืม
ก็ มีคนรักเยอะ
เออ
แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะอยู่เพราะว่า character น้องเขาค่อนข้างชัด
เออ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือสล็อตก็คือตัวแทนผม
เออเออ
อ่า
สล็อต
ก็ได้เราไปเต็มๆเหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละครับ ก็ได้ผมมาเยอะอยู่สล็อตครับผมก็มีความคล้ายคลึงกับผมอยู่ก็สมกับที่เป็นลูกชายผม ครับผม
DNA คือถอดแบบมาเลยมั้ย
ครับผมถอดแบบครับถอดแบบ
การเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็อาจจะนิดนึง
เออ
ความเชื่องช้าความซึมๆนิดนึงเงี้ยเนาะ
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าดีใจที่แบบว่า ที่เราวาดมากับมือที่เราแบบว่า
อืม
ideal fan ที่แบบว่ามาสคอตของเราที่เราวาดมามันได้แบบว่า ภาพออกมาสวยงามแบบนี้แล้วก็มีคนรักขนาดนี้ครับผม
มียศถาพิเศษด้วยเพราะว่ามีรถเป็นของตัวเอง
เขามีรถประจำตำแหน่งอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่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  ครับผมตัวตึงครับตัวตึง
เออ
คุณมีแผนจะซื้อรถให้ลูกไหมคะ
เออ
โอ้โห ไม่รู้จะซื้อยังไง ไม่รู้จะซื้อยังไง
เอออย่าง
รอติดตามแล้วกัน
อย่างลูกบ้านเรามีไหมก็ต้องเรียกแบบว่าเป็นชื่อแบบ
เออบ้านอื่นเขามีพ่อพ่อป๊าป๊าดีดีดาดาอะไรเงี้ยของเรา
พ่อพ่อป๊าป้าอะไรอย่างเงี้ย เออเราตกลง
อ๋อ
มีไหม
กันหรือยังบ้านเรา
ก็มีไงเขาเรียกอะไรเขาเรียกต่างๆ
ต่างๆเหรอ
ส่วนผมเรียกอะไรวะเรียก
พ่อพ่อไหม
เพราะป๊าป๊าไม่รู้อ่ะ
อืม
น่าจะป๊าป๊านะ
แต่เป็นป๊าป๊าคู่กัดกับลูกเหมือนกันนะ
อืม
นิดหนึ่ง ใช่
เหรอ
ผมชอบแกล้งผมชอบแกล้ง
ไม่มีใครปกป้องสำรวยเลยเหรอ
เออสำรวยโดนแกล้งตลอดเลยนะ
เออก็น้องเขาน่ารักไงน้องเขาน่าเอ็นดูเขาเลยโดนแกล้งบ่อย
ตังๆก็บอกว่าเออ
เออ
เราเองด้วยเราก็แกล้งเขาด้วย
ผมก็ชอบแกล้งครับ
เออ
เรื่องรถประจำตำแหน่งเดี๋ยวไปคิดก่อน
เออเออ
อ๋อคิดก่อนคิดก่อน
เออคิดก่อน
อยากบอกอะไรกับคนที่ชอบแซวลูกคุณไหม
เออ
อ่า บอกอะไรกับคนที่ชอบแซวลูกเหรอ แซวต่อไป
ทำถูกแล้วมาถูกทางแล้วเงี้ยเหรอ
ทำถูกแล้วทำถูกแล้วเพราะว่า จะได้มีคนรักเยอะๆครับผม
เออ โอเคอะ
โอเคงั้นสุดท้าย
อะค่ะ
ฝากถึงแฟนๆละกันเขาก็กำลังรอคอยแบบวินนี่สตางค์เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีแบบอะไรให้ติดตาม
ครับผมก็ฝาก The Summer ด้วยนะครับ
อืม
ฝากติดตามด้วยวินนี่กับสตางค์แล้วก็ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ม่อนหรือว่าริวหรือว่านีโอมินนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนทุ่มเทให้กับซีรีส์เรื่องนี้มากๆก็อยากฝากให้แฟนๆติดตามครับผมอยากให้ มันเข้าไปอยู่ในใจแฟนๆครับผม
รอเนาะ
ฝากด้วยครับ The Summer ครับผมเจอเจ้าชายบนชายหาด
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ